หญิงอายุ 57 ปี ผ่าตัด toxic nodular goiter เนาะ มีอาการชารอบปาก หายใจลำบากมา 13 ชั่วโมง หลังผ่าตัด ขณะตรวจชีพจรอยู่ มือผู้ป่วยเป็นดังภาพ มือจีบแบบนี้เลยเนาะ ดูผู้ป่วยดูกังวลแล้วหายใจมีเสียงวีดวีดด้วย ถามว่าการรักษาขั้นต้นคืออะไร มือจีบแบบนี้คืออะไร มาดู choice กันก่อน oral calcium และ calcitriol calcitriol คืออะไรคะ active vitamin D ถูกไหม Oral magnesium IV calcium gluconate thiazide diuretic เนาะ จากประวัติที่ได้มาตัดต่อมไทรอยด์ไป แล้วอยู่ดีมือชา มือ เอยปากชา มือจีบ นึกถึงเรื่องอะไร hypocalcemia ถูกไหม จากอะไร น่าจะไปโดนอะไร ต่อมพาราไทรอยด์ถูกไหมคะ ถ้าพาราไทรอยด์ทำที่อะไร เพิ่มแคลเซียมในเลือดเนาะ โดยมาจาก 3 วิธีคือสลาย bone ออกมา ถูกไหม ดูดกลับแคลเซียมที่ intestine ที่ลำไส้มากขึ้น แล้วก็ดูดซึม แล้วก็ดูดกลับที่ renal เนาะ ต่อมไอตรงท่อไตถูกไหม เพราะนั้นพาราไทรอยด์ฮอร์โมนขาดไป ถูกตัดไปด้วย ก็ทำให้แคลเซียมต่ำ เลยมีอาการอย่างนี้เขาเรียกว่า sign อะไรแบบนี้ มือจีบ Trousseau sign Trousseau sign และอีก sign หนึ่งเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไร Chvostek sign เนาะ ที่ว่าเขี่ยหน้าผากแล้วมีหน้าก็จะกระตุกเป็นริ้วๆ ถูกไหมคะ งั้นเราควรจะให้อะไร มีแบบอาการออกมาชัดเจนอยู่แบบนี้ ให้ oral ไหม oral form ไหม มีอันเดียวที่เป็น IV form นะน่าจะตอบเป็นคอควายเนาะ IV calcium gluconate ให้เร็วที่สุด oral form แบบนี้กับ active with calcitriol เนี่ย เราจะให้ในกรณีเป็น mild to moderate เนาะ คนนี้ยังแบบอาการมาชัดทุกอย่างเลย มีทั้งปากชา ทั้งมี sign ของมือจีบ อะไรอย่างนี้ ก็น่าจะให้ IV form แก้ปัญหาได้เร็วสุดเนาะ calcitriol active วิตามินดีอ่ะ เราจะไม่ค่อยให้ ส่วนใหญ่จะเป็น เราจะให้เป็น active วิตามินดี เอ้ย inactive วิตามินดี เพราะว่าเขาเชื่อว่าตามนอกจากตัวตับแล้วยังมีออร์แกนอื่น ๆ ที่สามารถทำให้เปลี่ยน inactive เป็น active วิตามินดีได้ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ oral magnesium อาจจะต่ำได้ อาจจะจำเป็นต้องให้ แต่ว่ามันยังไม่ตรงโจทย์ ก็คือคนนี้มันมีแคลเซียมต่ำเนาะ การให้แคลเซียมก็คือจะตรงโจทย์ที่สุด thiazide diuretic ให้เมื่อไหร่ ให้เมื่อ มันเกิดภาวะไฮเขาเรียกว่าอะไรอะ แคลเซียมอะมันไม่ได้ถูกดูดซึมกลับใช่ไหม hypocal ในเลือดทำให้แคลเซียมมันหลุดออกไปทางไตมากขึ้นทำให้เกิด urine สะสม ในไต มากขึ้นถูกไหม ก็ให้ใช้อาไซช่วยการขับแคลเซียมออกไปนั่นเอง แลบที่ควร follow up ก็มีอะไร พวกพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะ แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสเฟตนั่นเองที่เราต้อง follow up ใช่ไหมคะ เพราะนั้นข้อที่ถูกก็คือคอควาย